เพชรยนต์สวัสดีค่ะ สวัสดี เอฟ ซี น้องจ๊ะจ๋านะคะ มารีวิวอีกแล้วเจอกัน อี พี ที่ สิบเอ็ด นะคะจ๊ะจ๋าอยู่ที่บริษัทเพชรยนต์ค่ะ วันนี้อยู่โกดังสาม โกดังรถเข้าใหม่ค่ะ วันนี้น้องจ๊ะจ๋ามีรถสวยนะคะ รีวิวรายคันของ Toyota Altis มา present มานำเสนอให้ เอฟ ซี แล้วก็ลูกค้าทุกท่านที่สนใจ อยากได้รถสักหนึ่งคันนะคะ ไปไว้ใช้งานน้องจ๊ะจ๋าขอแนะนำเป็นคันนี้และอยากนำเสนอเป็นคันนี้ค่ะ คันนี้เป็น Toyota Altis ปี สองพันสิบเจ็ด นะคะ เป็นเครื่อง หนึ่งจุดหก ตัว G นะคะ ราคาอยู่ที่ สี่แสนสามหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นเอง ใครสนใจใครตามหาสีบรอนซ์เงินราคาถูกมากนะคะ คันนี้ราคาอยู่ที่ สี่แสนสามหมื่นเก้าพัน เท่านั้นเอง สภาพภายนอกสวยนะคะ เดิมทั้งคันเลยไม่เคยผ่านการพลิกคว่ำจมน้ำไฟไหม้นะคะ รถคันนี้ผ่านการเช็คศูนย์ตรวจสอบระยะมาทั้งหมดนะคะ ไม่ต้องกังวลไม่ต้องกลัวย้อมแมวขายค่ะ ทะเบียน ห้ากไก่พสพหนึ่งหกสองเก้า ลูกค้าได้ไปพร้อมกับตัวรถแน่นอนนะคะ มาดูความสวยความเดิมด้านหน้านะคะ กระจังหน้าแบบโครเมียมนะคะ หลอดไฟสวยๆใหม่ๆ กระจังหน้าเดิมทั้งคัน กันชนเดิมนะคะ ไม่เคยผ่านการแก้ไขแต่อย่างใด รอล้างทำความสะอาดปรับสภาพอีกหนึ่งรอบนะคะ คันนี้บอกไว้เลยว่าลูกค้าไม่ผิดหวังแน่นอน คนที่อยากได้รถผ่อนถูกๆ ฟรีดาวน์ไม่ต้องใช้เงินออกรถเลยแม้แต่บาทเดียว แล้วก็ผ่อนแค่ แปดพัน เองนะ คันนี้นะคะสำหรับคนที่แบบว่าออกรถฟรีดาวน์แล้วผ่อนแค่ แปดพัน นะคะ บอกไว้เลยว่ารายได้ หนึ่งหมื่นหกพัน บาท ซื้อคนเดียวจบ ไม่ต้องมีคนค้ำนะเดี๋ยวมาดูสภาพภายนอกรถคันนี้กันต่อเลยนะคะ ล้อนะคะ ล้อแม็กตรงนี้สภาพเดิมทั้งคัน ได้ยางดันลอป ได้ยางปี สองพันยี่สิบ ค่ะนะคะ ตรงนี้ได้ยางขอบ สิบหก นะคะ สภาพตัวรถเดิมๆสีเดิมจากโรงงานเป็นสีบอลนะ กระจกพับอัตโนมัติไฟฟ้านะคะ เราเปลี่ยนตรงนี้ให้เนาะ เพราะว่าเป็นรถเข้าใหม่ เราเปลี่ยนให้เพราะมีรอยร้าวรอยแตก อันนี้เปลี่ยนให้แน่นอนนะคะ ที่จับเปิดประตูสภาพสมบูรณ์แบบครบหมดนะคะ กระจกไม่มีรอยเปลี่ยนค่ะ จากโรงงานนะ สภาพสวยเดิมทั้งคันนะคะ ตอนนี้ตอบโจทย์มากๆเลยนะคะ สวยมากนะคะ ราคา สี่แสนสามหมื่นเก้าพัน ถ้าลูกค้าไม่มั่นใจนะคะ ขอสำเนากับน้องจ๊ะจ๋าไปตรวจสอบที่บริษัทเพชรยนต์ อ่ะ ที่โชว์รูมโตโยต้าได้เลยนะคะ เพราะว่าบริษัทของเราค่ะ รถเกรด เอ นะคะ รถคัดเกรดแน่นอนนะคะ ตัวนี้ไฟท้ายเดิม perfect ทะเบียนนะคะ ตัวนี้ได้พร้อมกับตัวรถ สัญลักษณ์อยู่ครบนะคะ หนึ่งจุดหก ตัว G แล้วก็ Corolla Altis นะ คันนี้ใครอยากได้ ใครสนใจสีบรอนซ์เงิน ปี สองพันสิบเจ็ด ราคา สี่แสนสามหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ ห้ามพลาด แล้วก็น้องจ้าจ๋าจะรีวิวให้ดูเร็วๆนะคะ เพราะว่าสเปครถนะคะ ลูกค้าที่เป็น เอฟ ซี Altis เนี่ยจะทราบดีอยู่แล้ว แต่อันนี้วันนี้ที่น้องจ้าจ๋า present ก็คือ present ให้ดูรอบคันรถนะคะ ความเดิมนะคะ ที่รอปรับสภาพเนี่ย สภาพเป็นยังไงนะคะ อันนี้คือสภาพเดิมนะคะ รอล้างทำความสะอาดอีกหนึ่งรอบนะ มาดูภายในกันนะคะ สวยขนาดไหน แผงประตูภายในนะคะรอยเม็ดอาร์คอยู่ครบเหมือนเดิม ทุกตัว แผงประตูสีเบจนะคะ กับสีดำตัดกันนะคะ แล้วก็มีแผ่นพลาสติกกันรองเท้านะคะ กันขีดนะคะตรงนี้ให้ด้วย สภาพ perfect นะคะ มีปุ่ม push start ค่ะ ปุ่มพับกระจกอัตโนมัติไฟฟ้า พวงมาลัย multifunction นะคะ คอนโซลด้านหน้าสีดำแล้วก็มีตัดด้วยสีเบจนะคะ สภาพ perfect สมบูรณ์แบบแล้วก็ไม่มีรอยช้ำนะคะ ไม่มีรอยถลอกเลย คอนโซลเกียร์แบบขั้นบันไดค่ะนะคะ ส่วนเบาะนะคะ เบาะนี้ได้สภาพเดิมๆเลยนะคะ เป็นเบาะหนังจากโรงงาน เป็นเบาะสีเบจนะ สีภูมิฐานดูดีมีสไตล์นะคะ แต่บอกไว้ก่อนหนึ่งรอบรถคันนี้เราปรับสภาพก่อนนะ รอทำความสะอาดอีกหนึ่งรอบแล้วตั้งขายค่ะ ถัดมานะคะ อ่ะ เดี๋ยวให้ดูตรงนี้ก่อนนะ นี่น็อตทุกตัวไม่มีรอยขันไม่มีรอยขยับนะคะคันนี้ สี่แสนสามหมื่นเก้าพัน คันนี้ยังไม่ติดจองนะคะจ๊ะจ๋ารีวิวไว้วันที่ ห้านะคะ เดือนแปด นี่นะคะจ๊ะจ๋ารีวิวไว้เลย สภาพสวยเดิมทั้งคัน ใครสนใจใครชื่นชอบใครอยากได้นะคะ ห้ามพลาดจริงๆ สภาพภายในเบาะด้านหลังนะคะ ไม่มีรอยขาดไม่มีรอยยุ่ยไม่มีรอยร่นย่นนะคะ อ่ะรอใส่เบาะนะคะด้านนี้ให้นะคะ ถอดไปทำความสะอาดอยู่ อันนี้คือรีวิวให้เห็นสภาพเดิมๆนะคะ ของรถคันนี้นะคะ ใครอยากได้ใครอยากเป็นเจ้าของนะคะ ติดต่อหาน้องจ๊ะจ๋าได้เลยที่บริษัทเพชรยนต์นะคะ เปิดทุกวันนะคะ ไม่หยุดทำการนะคะ ไม่หยุดนะคะตะเลิกนะ รถคันนี้ยังไม่ได้ร้อยเปอร์เซ็นต์นะคะ สภาพรอตั้งขายนะคะ สภาพรอล้างทำความสะอาด แต่ว่าให้ดูความเดิมนะคะที่มานะคะ ก็คือมาแบบนี้เลยอ่ะเดี๋ยวเราไปดูห้องเครื่องกันค่ะ แล้วก็มาดูในส่วนของห้องเครื่องยนต์นะคะ คานหน้าเดิมๆทั้งหมดน็อตนะคะ คานหน้าไม่มีรอยขยับ รอยเม็ดอาร์คไม่มีรอยพ่นสีโป๊สีนะ อันนี้คือสภาพรถเดิมๆเลยนะคะ ที่ให้ลูกค้าชมนะคะ สภาพสวยเดิมทั้งคัน แบตเตอรี่เดิมค่ะ รอยสีแต้มมาร์กโรงงานยังอยู่นะคะ รอทำความสะอาดห้องเครื่องอีกหนึ่งรอบนะคะ อันนี้คือสภาพเครื่องยนต์เดิมๆไม่มีรอยเยิ้มจากน้ำมันเครื่อง สภาพเครื่องยนต์หนึบๆแน่นๆเหมือนเดิมนะคะ อันนี้ของเดิมทั้งหมดเลยนะคะ รถไม่เคยผ่านการชนดูกันไปชัดๆ พร้อมๆกันนะคะน็อตแก้มซ้ายแก้มขวาไม่มีรอยขยับไม่มีรอยขันนะคะน็อตฝากระโปรงก็เช่นกันค่ะนะคะ ตรงนี้ให้ลูกค้าดูกันชัดๆเลย เพราะว่ารถของเราเป็นรถคัดเกรดค่ะ สภาพเครื่องยนต์เดิมทั้งคันแน่นอน แล้วก็ในส่วนของฉนวนกันความร้อนเนี่ย Perfect สมบูรณ์แบบสติกเกอร์มอกยังอยู่ค่ะนะคะรอยเม็ดอาร์คทุกเม็ดยังอยู่ที่เดิมนะคะรถของเรานะคะส่วนมากของ Toyota Altis เป็นรถปลดจากหน่วยงานนะคะราชการหรือว่าเป็นหมดสัญญาเช่านั่นเองนะคะรถที่เป็นรถเช่านะคะของหน่วยงานราชการเนี่ยนะคะทุกหนึ่งปีทุกระยะนะคะหนึ่งปีเนี่ยเขาจะมีการเช็คตรวจสอบซ่อมศูนย์นะคะเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องเช็คระยะตลอดเลยอันนี้เราไม่ต้องกังวลนะคะสามารถเช็คประวัติได้เลยทุกคันเลยนะคะ story ที่มาที่ไปมีหมดค่ะ ใครชื่นชอบนะคะแล้วก็อยากสนใจอยากเช่าซื้อรถคันนี้ก็ติดต่อมาหาน้องจ๊ะจ๋านะคะสอบถามเรื่องการจัดไฟแนนซ์อยากซื้อสดนะคะคุยกันหน้างานได้แล้วก็ในส่วนของ อาชีพที่ออกได้เนี่ยก็คือออกได้ทุกอาชีพนะคะขอให้รายได้เป็นสองเท่าของค่างวดแล้วก็อาชีพตรวจสอบชัดเจนนะคะหรือใครอยากให้น้องจ๊ะจ๋าช่วยเหลือด้านไหนนะคะตรงนี้ก็แนะนำเข้ามาได้เลยน้องจ๊ะจ๋ายินดีแนะนำและ ผลักดันลูกค้าทุกเคสให้ได้รถไปใช้งานเลยทีเดียวนะคะสำหรับวันนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้น้องจ๊ะจ๋าด้วยนะคะสวัสดีค่ะ